สวัสดีครับผมวันนี้ก็จะมารีวิวภาพยนตร์เรื่อง Morbius นะครับเพิ่งเข้าโรงบ้านเราเมื่อวานนี้นะฮะสามสิบเอ็ดมีนาคมนะครับ ก็เป็นภาพยนตร์อเมริกันปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ เป็นซูเปอร์ฮีโร่นะฮะ หรือบางท่านก็ใช้คำว่า Anti-Heroes นะฮะ ซึ่งเป็นตัวละครของ Marvel Comic นะฮะ เขาใช้คำว่า A Living Vampire สร้างโดย Columbia Pictures นะครับ แล้วก็จัดจำหน่ายโดย Sony Pictures นะครับผม และตัวนี้ก็จะเป็นภาพยนตร์เรื่องที่ สาม ในจักรวาลของ Sony Spider-Man Universe นะฮะ หรือตัวย่อคือ เอส เอส ยู นะฮะ กำกับโดย Daniel Espinosa นะฮะ เขียนบทโดย Matt Sazama แล้วก็ Burk Sharpless ก็นำแสดงโดย Jared Leto นะครับ รับบทเป็นดร. Michael Morbius นะฮะ แล้วก็ Adria Arjona นะ รับบทเป็น Martine Bancroft นะฮะ ก็เป็นแฟนของ Morbius ในเรื่องนะฮะ แล้วก็ Matt Smith นะฮะจาก Doctor Who นะครับมารับบทเป็นไมโรในเรื่องนี้นะฮะ แล้วก็มีไทเลสกิบสันนะฮะมารับบทเป็นไซมอนสตราวส์นะครับ แล้วก็ตัวละครที่มาจากหนังเรื่อง Spider-Man นะฮะไมเคิลคีตันมารับบทเป็นแอนเดียนทูมส์ภาพยนตร์ความยาวทั้งสิ้นนะครับหนึ่งร้อยสี่นาทีนะฮะเรท พี จี สิบสาม นะครับผม ไอ เอ็ม ดี บี ให้เรตติ้งที่ สี่จุดแปด เต็ม สิบ นะครับ ก็ภาพยนตร์เรื่องนี้นักวิจารณ์วิจารณ์ค่อนข้างไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะ แต่เท่าที่ผมได้ไปดูในโรงมามันก็ไม่ได้อ๋อเลวร้ายขนาดนั้นนะ เป็นพอดูได้ฮะ ถามว่าถ้าไปเทียบกับอ่า spider man มันก็คงสนุกสู้ spider man ไม่ได้ แต่มันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะครับผม แล้วก็หลายคนก็สงสัยว่าตกลงไอ้ Morbius เนี่ยมันเป็นแวมไพร์หรือว่ายังไง คือ Morbius เนี่ยมันก็เป็นอ๋อเป็นคุณหมอนะฮะ แล้วเขามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องอ๋อโรคที่เกี่ยวกับเลือดเม็ดเลือดเป็นโรคที่รักษายากมาก ยังไม่มีที่การรักษานะ เป็นมาตั้งแต่เด็กนะฮะ ก็ร่างกายไม่แข็งแรงเดินเหินลำบากนะฮะ เหมือนที่เราเห็นในตัวอย่างนะฮะ แล้วเขาก็ศึกษาวิจัยนะฮะ ด้วยเขาเป็นด็อกเตอร์ แล้วเขาเขาได้รับรางวัลโนเบลด้วยนะครับในเรื่อง จนหาวิธีรักษาได้โดยเอายีนของค้างคาวดูดเลือดเนี่ยมาผสมกับยีนของมนุษย์ ซึ่งมันก็สำเร็จแต่มันก็มีผลอ๋อ side effect ก็คือทำให้เขาเนี่ยควบคุมตัวเองไม่ได้ต้องกลายร่างเป็นแวมไพร์ที่หน้าตาน่ากลัวนะฮะ แล้วก็มีความต้องการที่จะดูดเลือดนะฮะในเรื่องนะฮะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ย ด้วยความที่เขาอ่ะเกิดขึ้นมาจากการทดลองทางวิทยาศาสตร์นะไม่เกี่ยวกับเรื่องศาสนาก็คือพวกไอ้กางเขนพวกกระเทียมอะไรก็จะไม่มีผลเอฟเฟกต์อะไรกับเขาเลยนะฮะแล้วก็เขาเป็นอมตะด้วยในเรื่องนะฮะหลังจากภาพยนตร์เรื่อง Spider-Man ของทาง Sony นะออกฉายนะก็มีตอนนั้นก็จะมีสร้าง Venom ขึ้นมาเขาต้องการจะสร้างอ่าภาพยนตร์ที่แชร์จักรวาลเดียวกับ Spider-Man ซึ่งเรื่องแรกก็คือ Venom นะฮะ ปี สองพันสิบแปด แล้วตอนนั้นเขาก็เริ่มมีการคุยเกี่ยวกับจะสร้าง Morbius นะฮะแล้วก็มีการเขียนสคริปต์ขึ้นตั้งแต่พฤศจิกายนปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ แล้วก็ได้เลโต้กับเอสพิโนซานะเข้ามาร่วมไอ้โปรเจกต์นี้ตอนปีเอ่อมิถุนายนปี สองพันสิบแปด แล้วก็เริ่มถ่ายทำกันช่วงสิ้นปีนั้นนะฮะ เริ่มถ่ายทำที่ลอนดอนกุมภาพันธ์ปี สองพันสิบเก้า นะฮะ แล้วก็การถ่ายทำเสร็จสมบูรณ์มิถุนายนปี สองพันสิบเก้า นะฮะ แล้วก็ได้ฉายรอบ premiere ที่ Plaza Castle in Mexico City นะครับ วันที่ สิบ มีนาคมที่ผ่านมานะครับ หมายกำหนดฉายที่อเมริกาก็คือ หนึ่ง เมษายนวันนี้นะฮะ บ้านเราก็ฉายเร็วกว่าอเมริกา หนึ่ง วันนะครับ หลังจากที่เลื่อนมาหลายครั้งตั้งแต่หมายกำหนดการเดิมนะครับ กรกฎาคมปี สองพันยี่สิบสอง นะฮะ แล้วก็ด้วยโควิด อย่างที่เราทราบกันนะฮะ ก็ให้มันเลื่อนแล้วเลื่อนอีกจนมาได้ฉายกันวันนี้นะฮะ ก็อย่างที่บอกนักวิจารณ์วิจารณ์ค่อนข้างไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะ แต่ก็มีการชมไอ้บทบาทการแสดงของเลโต้ของสมิธนะฮะว่าแสดงได้ดีนะครับ ก็เรื่องราวมันก็จะย้อนความไปออกที่กรีกนะ ไอเด็กน้อยอายุ สิบ ปีนะฮะไมเคิลมอร์เบียสนะฮะ ก็ได้รับเพื่อนใหม่ของเขาที่มีปัญหาทางโรคเกี่ยวกับเส้นเลือดนะฮะ คือลูเชียนนะฮะ ซึ่งไอตัวไมเคิลก็เรียกไอตัว ลูเชียนเนี่ยว่าไมโลทั้งสองป่วยเป็นโรคเดียวกันนะครับเกี่ยวกับเลือดนะฮะ ซึ่งรักษาเป็นโรคที่ยังไม่มีการรักษานะฮะในปัจจุบัน แล้วก็ด้วยความที่ว่าไอ้ตัวไมเคิลมอร์เบียสนะมีมีทักษะพิเศษมีมี gift นะฮะมีความสามารถพิเศษคุณหมอที่ดูแลเขาฮะก็เลยส่งเขาไปเรียนนะฮะดรนิโคลัสนะฮะซึ่งทั้งสองคนนับถือดรนิโคลัสเหมือนกับพ่อนะฮะก็ส่งเขาไปเรียนจนกระทั่งเขาอ่ะจบปริญญาเอกแล้วก็ได้ตอนอายุสิบเก้าปีนะฮะตัวไมเคิลมอร์เบียสเก่งๆมากๆเลยนะฮะ แล้วก็ได้รางวัลโนเบลซึ่งเขาปฏิเสธที่จะรับมันด้วยซ้ำไปนะฮะซึ่งไอ้มอร์เบียสเนี่ยการศึกษามาหลังจากที่เขาพยายามจะหาวิธีที่เอาจีนของไอ้ตัวค้างคาวดูดเลือดเนี่ยซึ่งเขาศึกษาแล้วมันมีสารบางอย่างที่สามารถทำให้รักษาโรคนี้ได้นะแต่ว่าการทดลองมันจะผิดจริยธรรมเขาก็เลยต้องไปทดลองกลางทะเลนะฮะซึ่งก็มีดรมาร์ทีนนะฮะเพื่อนสนิทแล้วก็คนรักของเขานี่ก็ไปช่วย ทดการทดลองนี้ด้วยแล้วก็การทดลองก็เกิดการผิดพลาดขึ้นมา ถามว่าไอ้เซรุ่มที่เขาผลิตขึ้นมาได้มารักษาเขาได้จริงแต่ก็มี side effect ทำให้เขาต้องแปลงร่างเป็นแวมไพร์นะฮะแล้วมีการกระหายเลือดต้องใช้เลือดเพื่อจะให้เขาดำรงชีวิตอยู่ได้นะครับพล็อตคร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ ก็คือตัวไอ้ตัว Morbius เนี่ยมันก็มีความสามารถเหมือนกับแวมไพร์มีพลัง ability หลายๆอย่างแต่ข้อเสียก็คือเขามีจุดอ่อนเขาต้องใช้เลือดเนี่ยเพื่อจะดำรงชีวิตนะฮะแล้วก็จริงๆแล้วตอนที่ไอ้ดรไมเคิลมอร์เบียสเขาสามารถผลิตเลือดสังเคราะห์ได้นะที่เขาได้จากโนเบลก็คือเรื่องนี้ที่เขาผลิตเลือดสังเคราะห์ได้นะแล้วเขาก็จะพยายามใช้เลือดสังเคราะห์เนี่ยในการที่เขาจะดำรงชีวิตได้โดยไม่ต้องไปเอาเลือดของมนุษย์ซึ่งปรากฏว่าหลังจากที่ใช้ไปมันก็ใช้ได้ไม่เทียบเท่ากับของมนุษย์นะฮะมันก็ทำให้เขาอ่ะก็ลำบากแต่ว่าเขาจะเป็นหมอใช่ไหมต้องมีที่รักษาคนไข้แต่เขาต้องไปพยายามไป ฆ่าคนเพื่อจะเอาเลือดเนี่ยมาให้เขาดำรงชีวิตได้มันก็เป็นปมของเขาในเรื่องเนี้ยนะฮะ ซึ่งจริงๆไอ้ตัวละครมอร์เบียสเนี่ย ครั้งหนึ่งเคย ถูกกำหนดให้ไปโผล่อยู่ในเรื่อง Blade ภาคแรกนะฮะ แล้วก็ถูกตัดไปตอนท้ายเรื่อง เสร็จปุ๊บก็จะมีโผล่ไปใน Blade ทูนะฮะ แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยผู้กำกับเขาคนเดิมเนี่ยเขาไม่กำกับต่อเลยต้องตัดส่วนนี้ออกไปนะฮะ แล้วก็ในภาพยนตร์เรื่องนี้จะมีตัวละคร สอง ตัวที่ไปโผล่ในหนังซูเปอร์ฮีโร่ทั้งฝั่ง ดี ซี แล้วก็ฝั่ง Marvel นะฮะ ตัวแรกก็จะเป็น jared leto นะฮะ ในเรื่องนี้ก็รับบทเป็นตัวเอกของเรื่อง Michael Morbius และเขาก็เคยไปโผล่รับบทเป็นโจ๊กเกอร์นะฮะ ใน The Suicide Squad นะของ ดี ซี นะฮะ แล้วก็ไมเคิลคีเดนนะฮะ ซึ่งเราน่าจะทราบกันดีว่าเขาเคยเล่นเป็นแบทแมนนะครับ แล้วก็เขาก็มาเล่นเป็นเอเดนทูบในฝั่งนี้นะกับวอลทรอนนะฮะในฝั่งนี้นะครับของ เอ็ม ซี ยู ช่วงที่การถ่ายทำนะเขาใช้ working title คือชื่อเรื่องว่าอ่อ Plasma นะฮะตอนตอนที่ถ่ายทำอยู่นะฮะ แล้วก็เท่าที่ผมดูข่าวมานะก็บอกในอนาคตก็จะมีตัว Morbius เนี่ยไปโผล่ใน Spider-Man เป็นศัตรูของ Spider-Man นะฮะในภาคต่อไปนะฮะ ยังไม่แน่ใจว่าภาคไหนเนาะแล้วก็จะไปโผล่ใน Blade ด้วยนะครับ แล้วก็ภาพยนตร์เรื่องนี้ถูกปล่อย teaser ครั้งแรกนะครับมกราคมปี สองพันยี่สิบ นะครับ ตัวละคร Morbius นะถูกสร้างขึ้นมาโดยรอยโทมัสนะฮะ ในตอนของ The Amazing Spider-Man ตอนที่ หนึ่งร้อยหนึ่ง นะฮะ ซึ่งตั้งแต่ปีนู้นนะห้าสิบ ปีก่อนนะฮะ ตุลาคมปี หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง นะครับผม แล้วก็ถ้าใครมันมีเกร็ดนิดนึงนะฮะตัวละคร Morbius เนี่ย เคยโผล่ไปในไอเวอร์ชัน ดี วี ดี ของหนังเรื่อง Blade ภาคแรกนะ ปี หนึ่งเก้าเก้าแปด อยู่ใน Delete Ending นะก็คือส่วนฉากจบที่ถูกตัดออกไปแล้วจะมีอยู่ในนั้นนะฮะ ถ้าใครเผื่ออยากจะไปลองหาดูนะฮะ แล้วก็แมตต์สมิธนะฮะ ซึ่งเขาเล่นเป็นตัวเอกใน Doctor Who นะเขาปฏิเสธอ่อหนังซูเปอร์ฮีโร่มาหลายเรื่องมากเลยนะครับ จนกระทั่งเขาได้คุยกับไอ้แดเนียลเอสปิโนซานะครับ เกี่ยวกับการสร้างไอ้ตัว Morbius นะ แล้วก็มีไอ้ดาราที่เล่นคู่เขาในเรื่อง Doctor Who นั่นคือคาเรนกิลเลียนนะฮะ หรือถ้าเล่นเป็นเนบูล่าในไอ้ Guardians of Galaxy ก็ชักชวนเขามาร่วมเล่นเรื่องนี้นะครับ แล้วก็ฉากนิวยอร์กที่เราเห็นกันในเรื่องเนี่ย ถ่ายทำกันที่เมืองแมนเชสเตอร์ที่อังกฤษนะครับ ซึ่งผลงานก่อนหน้านี้ของผู้กำกับ Daniel Espinosa ก็คือเรื่อง Life นะ เป็นไซไฟนะฮะ สิ่งมีชีวิตนอกโลกนะฮะ แล้วก็ตัว Tyrese Gibson นะฮะ ได้มีการพูดคุยเกี่ยวให้เขามารับบทเป็นไอเนี่ย Marvel ตัวไอ้ Luke Cage นะ ในเวอร์ชั่นของจอภาพยนตร์จอใหญ่นะฮะ ซึ่งตัว Luke Cage มันจะมีซีรีส์อยู่ Netflix นะลองไปหาดูกันได้นะครับผม แล้วก็ไอตัว Matt Smith เนี่ย มันก็เป็นอ๋อตัวเอกจากเรื่อง Doctor Who คนที่ สาม ที่มารับบทในจักรวาล Marvel นะฮะ คนแรกก็จะเป็นไอ้นี่ฮะคริสโตเฟอร์เอสเคเซนนะฮะ มารับบทในเรื่อง Thor The Dark World นะฮะ แล้วก็คนที่ สอง ก็เดวิดเทนเนนนะฮะ มารับบทเป็น Purple Man ใน Jessica Jones ปี สองพันสิบห้า นะฮะ แล้วก็สมิธก็เป็นคนที่ สาม นะฮะ แล้วก็เป็นภาพยนตร์ที่ทำมาจากหนังสือการ์ตูนเรื่องที่ สอง ของ Jared Leto นะฮะ หลังจากที่เขารับบทเป็นโจ๊กเกอร์ใน Suicide Squad ปี สองพันสิบหก นะครับ แล้วก็ตอนไอ้ trailer ตัวที่ สอง มันใช้เพลงไอ้เนี่ย People Are Strange นะฮะ ซึ่งเพลงเดียวกันเนี่ย ถูกใช้ในภาพยนตร์เกี่ยวกับแวมไพร์เรื่อง The Lost Boy ปี หนึ่งเก้าแปดเจ็ด นะครับผม แล้วก็ฉากต้นเรื่องที่เป็นเอ่อเรือขนสินค้านะฮะ ซึ่งชื่อบนเรือจะเขียนคำว่า Murnau นะฮะ ซึ่งเป็นการให้เกียรติกับไอตัว เอฟ ดับเบิลยู Murnau ครับเป็นผู้กำกับของ ภาพยนตร์ไอ แวมไพร์นะครับคลาสสิกที่เรื่องเอ่อ Nosferatu นะฮะ ก็ในตัวของส่วนเรื่องจากที่ผมได้เข้าไปดูมาเมื่อวานนะฮะ มันเป็นก็เป็นหนังซูเปอร์ฮีโร่หรือแอนตี้ฮีโร่นะที่ทำมาได้ไม่ไม่ได้เลวร้ายนะก็ทำมาดูได้เพลินๆ แต่ถ้าไปเทียบกับหนังก่อนหน้านี้หลาย ๆ เรื่องนะฮะหรือ spider man หรือ Ant-Man มันก็คงสุกสู้ไม่ได้ แต่มันก็จะเป็นหนัง Marvel ในสไตล์โซนี่นะฮะทำออกมาได้ ผมว่าอ๋อดูได้ฮะดูได้แล้วก็สนุกพอสมควรเลยนะฮะ เห็น เกจิอาจารย์ไอ้นักวิจารณ์ทั้งหลายให้อ่อคะแนนค่อนข้างไม่ดีสำหรับผมผมให้แปดคะแนนนะ มันก็เป็นหนังซูเปอร์ฮีโร่อ่ะใช่ป่ะ หรือถ้าเกิด Morbius ไม่ใช่ซูเปอร์ฮีโร่เป็นหนัง stand alone มันก็เป็นหนังแวมไพร์ดีๆเรื่องนึงนะเออ เป็นแวมไพร์เกี่ยววิทยาศาสตร์นะฮะ ก็วานไปดูคนก็เยอะอยู่นะที่ผมไปดูผมไปดูรอบอ่าเมื่อวานดูรอบเที่ยงเป็นซาวด์แทร็กนะฮะ แล้ว Rotten Tomatoes ให้ สิบหกเปอร์เซ็นต์ค่อนข้างน้อยนะ แล้ว Audience Score ให้ที่ หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์นะฮะ ต่อไปเราคงได้เห็นตัว Morbius เนี่ยไปโผล่ในอ่อจักรวาลของ เอส เอส ยู นะฮะ ก็คือ Sony Spider-Man Universe ในหลายเรื่องนะฮะ แล้วก็หนังสือพิมพ์ในเรื่องก็มี The Daily Bugle นะฮะ ก็คือหนังสือพิมพ์เล่มเดียวกับที่โผล่ในหนัง Spider-Man นะฮะ แล้วก็ภาพยนตร์เรื่องนี้ก็จะไปโผล่ใน Netflix หลังจากที่ Sony ได้เซ็นสัญญากับ Netflix แล้วก็ Disney นะฮะ เมื่อเดือนเมษายนปีที่แล้วนะฮะ ให้มีสิทธิ์ในการนำเสนอหนังของทาง Sony นะฮะ ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง คือปีนี้ไปถึง สองพันยี่สิบหก นะฮะ ก็ทุนสร้างภาพยนตร์เรื่องนี้ก็ เจ็ดสิบห้า ล้าน ยู เอส ดอลลาร์นะฮะ นักวิจารณ์หลาย ๆ ท่านก็ที่เขาวิจารณ์ค่อนข้างไม่ดีเขาใช้คำว่ามันแบบไม่ทันสมัยล้าสมัยประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ฉากการเคลื่อนไหวการต่อสู้ของมอร์เบียสในเรื่องอ่ะผู้กำกับเขาเขียนว่าเขาได้แรงบันดาลใจมาจากหนังเรื่องโปเกมอนนะฮะ การ move ใช้แสงและสีในเรื่องการ move ของตัวไอไอตัวมอร์เบียส แล้วก็ตอนจบมันจะมีสองไอ end credit นะฮะ จะมีตัวละครจากไอเรื่อง spider man มาโผล่แล้วกันไปดูเองว่าใครก็จะไม่บอกนะ ก็จะบอกว่ามีสอง end credit นะฮะ แล้วก็อีกอันหนึ่งคือไอตัวโกงในเรื่องเนี่ยมันก็แบบ มันไม่ได้เก่งเท่าไหร่อ่ะ มันน่าจะแบบร้ายกว่านี้ในเรื่องอ่ะนะ ซึ่งตอนที่ดูไปสักครึ่งเรื่องผมก็พอจะเดาได้ละใครเป็นตัวโกงในเรื่องนี้นะฮะ ก็อย่าไปอย่าเพิ่งไปเชื่อนักวิจารณ์ ผมบอกหลายครั้งแล้วว่าการที่เราไปดูหนังเรื่องนึงเนี่ย อย่าดูหนังเป็นเซียนดูเอาความบันเทิงความสนุกนะสำหรับผมเนี่ยภาพยนตร์เรื่อง Morbius ทำมาได้ไม่ได้แย่นะทำมาได้ดีพอสมควรสำหรับหนังซูเปอร์ฮีโร่เรื่องหนึ่งนะฮะ ก็คุ้มทุกบาททุกสตางค์นะลองไปนั่งดูกันมันจะเป็น feel dark dark นิดนึงนะฮะด้วยความที่เขาเป็น anti-hero เป็นแวมไพร์นะ เป็นแวมไพร์ซึ่งเดินบนแดดเดินอะไรได้ เพราะอะไรเขาเป็นแวมไพร์ที่เกิดจากการทดลองทางวิทยาศาสตร์ ไม่เกี่ยวกับทางศาสนาอะไรเลย อย่างที่ผมกล่าวไว้แล้วนะฮะ แล้วก็ tagline ในเรื่องนี้นะฮะเขาใช้ the line between hero and villains will be broken ก็คือเส้นคั่นกลางระหว่างซูเปอร์ฮีโร่กับตัวร้ายเนี่ยกำลังถูกทำลายนะฮะ ก็คือมันเขาให้เรามองว่าไอ้ตัว Morbius เนี่ยก็ไม่ใช่ทั้งซูเปอร์ฮีโร่ก็ไม่ใช่ทั้งตัวไอ้ตัวร้ายนะฮะ หนังก็เป็น action adventure horror sci-fi แล้วก็ thriller นะฮะ โอเคก็คงสั้นๆ แค่นี้นะสำหรับภาพยนตร์เรื่อง Morbius นะจากที่ผมได้ไปดูในโรงภาพยนตร์มาเมื่อวานนะฮะ ก็เมื่อวานก็ไปดูอีกเรื่องก็เรื่องไอ้แดง ก็ดีกว่าที่ผมคาดนะ เรื่องไอ้แดงตอนแรกว่าจะไม่ดูแต่ก็อ่ะเวลามันได้ก็เลยเข้าไปดู ก็เดี๋ยวจะมารีวิวอีกคลิปหนึ่งนะฮะ ก็ลองไปดูว่าช่วงนี้ถ้าไม่มีหนังอะไรดูลองไปดูเรื่อง Morbius นะแล้วก็เหมือนเดิมครับผมใส่หน้ากากสองชั้นนะฮะแล้วก็พยายาม นั่งห่างชาวบ้านเข้าไว้นะฮะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่มันจะ ป้องกันคุณจากโควิด ซึ่งวันนี้ รวมกันทั้งสองแบบที่ก็ตรวจก็ประมาณห้าหมื่นคนแล้วนะอ่า ตายก็เกือบร้อยแล้วล่ะ ก็ดูแลตัวเองดีๆนะครับผม ได้มีชีวิตอยู่ดูภาพยนตร์เพื่อความสนุกสนานกันต่อไปนะฮะ โอเคก็อย่างที่บอกผมให้คะแนนเรื่องนี้ แปด เต็ม สิบ นะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะครับผมแล้วเจอกันครั้งหน้าครับผมขอบคุณมากที่สละเวลามาดูนะครับผมผิดพลาดประการใดคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้นะครับผมขอบคุณครับ